OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะเกมเดตมาแล้วนะฮะเกมเดตมาแล้ว ก็ มันเป็นรวมกับการ์ตูนอะไรวะเนี่ย นะฮะโอเค มันไปรวมกับการ์ตูนแล้วว่ะ มีการ์ดนักเตะอ๋อน่าจะเป็นเสื้อฮะ อะไรวะเนี่ย คูโบะเหรอแจกคูโบะฟรีเหรอ เฮ้ยอิซากิ เฮ้ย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  เฮ้ย อะไรไม่รู้อะแต่แจกฟรีอะ คืออะไรอะอุ้ยเลวาน มูเซล่าดีนะ อันนี้คืออะไรอะ นักเตะเหรอเดี๋ยวนะ บ้า เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันเป็นการนักเตะอะไรอะอิซากิแบบการ์ตูนเหรอ แล้วก็มีเสื้อแล้วก็อะไรสักอย่าง อ๋อเป็นแพ็คเหรอ เสียตังค์อีกแล้วโอ้โห1,500แพงไป 1,500นะครับผม 1,500ได้อะไรบ้าง อิซากิละหนึ่งอุ้ยแต่บูสีทองว่ะ โอ้โหการ์ดถือว่าสวยนะ นะครับผม แต่ใครที่ชอบแนวการ์ตูนหน่อยก็ถือว่าสวยบวก3นะเอฟเฟกก็อารมณ์ feel เหมือนเจลีกแหละ นะครับผม feel เหมือนเจลีกนั่นแหละ boost ขึ้นเยอะพอสมควรนะ ครับผม แต่มันอยู่ในแพ็คแล้วก็มีเสื้อแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ อวตารเซต blue อะไรสักอย่าง นะครับผม เอาเข้าไป ผมว่าเริ่มหลุดจักรวาลแล้วว่ะ เริ่มหลุดจักรวาลแล้วว่ะ นะครับผมมีการ์ดผสมการ์ตูนแล้วอ่ะ เนี่ย นะฮะ เนี่ย เป็นแคมเปญเร็วว่ะ นะครับผมเป็นแคมเปญเร็วว่ะ แคมเปญ Special Login Present แจกอินสกี้แจกคูโบะ แล้วก็แจกตัวละครในการ์ตูนเหรอมันคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกัน นะฮะ แคมเปญ โอ้โห วุ่นวายจริงๆนะฮะ ไอ้พวกการ์ตูนนี่มันคืออะไรเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะที่หลักก็จะมีเว้นพวกนี้เข้ามานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็มบัปเป้โอ้โหแต่ไม่ติด boost เชี่ยไปไม่ติด boost ถ้าติดคือสุดนะ นะฮะ น่าเสียดาย ไปไม่ติด boost โอเค โอเค ก็ อาจจะเป็นแคมเปญที่อาจจะไม่เข้าใจว่ามีไอเทมใหม่ๆเข้ามา ค่อนข้างเยอะต้องมาศึกษาเรื่องไอเทมใหม่ด้วยนะครับผมว่ามันจะไปทางไหนนะแล้วมันจะไปทางไหนแต่ที่แน่ๆได้คูโบะฟรี นะฮะได้คูโบะฟรี แต่ไอเทมที่มันพ่วงเข้ามานะเหมือนมัน collab กันนะครับผม เหมือนมัน collab กับการ์ตูนอะแต่การ์ตูนเรื่องไหนผมไม่เคยดูนะเรื่องเนี้ย นะครับผม ผมไม่เคยดูว่ะเอาจริงผมไม่เคยดู ก็น่าจะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับผมน่าเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นอนิเมะญี่ปุ่นนั่นแหละแต่ผมไม่เคยดู นะส่วนพวกไอเทมใหม่ๆก็ตามนี้นะครับผมมันก็มีหลายอย่างนะเอาจริง นะ ไฮไลท์อะไรสักอย่างอะนะครับผม <laughs> นะฮะโอเค เดี๋ยวรับของก่อนกันมันจะมีแจกของฟรีเยอะอยู่นะเมื่อกี้ นะอันนี้ เปิดยูฟ่าพีเปิดยูฟ่าฟรีนะครับผม อันนี้บลู อิซากิอ๋อเอ้ยสวยดิ อ่ะเดี๋ยวนะ มันคนละเวอร์ชั่นกับที่ซื้อในแพ็คเหรอ คนละเวอร์ชั่นกันเหรอ ผมก็ไม่แน่ใจนะ คนละเวอร์ชั่นเหรอแต่เป็นบูธสีส้มว่ะ นะ บูธแล้วก็มีคูโบะว่ะ อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็บูธสีส้มเหมือนกันว่ะ อ๋อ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  พอจะเข้าใจ พอจะเข้าใจ แล้วก็น่าจะหมดแล้ว นะครับผม อันนี้อะไรไม่รู้เหมือนกัน รับหมดเลยแล้วกันนะครับ ก็ไม่ค่อยเข้าใจนะแต่ก็ถือว่าโอเคแจกมา2ตัวเลยนะ มีคูโบะกับ อินซากิ ของฟรีของฟรี โอ้ มันน่าจะเอานักเตะที่อยู่ในทีม partner มารวมกับตัวละครในการ์ตูนผมว่านะเอามารวมตัวละครในการ์ตูนแล้วก็ทำเป็นการ์ดนะครับผมอ๋อ feel คล้ายๆแบบ ตัวละครคนนี้ ออกแนวคนไหนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น นะครับผม อ๋อหลายคนเลยว่ะ โอ้โหมูลเลอร์มันโคตรเท่เลย หลายคนเลยว่ะ นะฮอยลุน แฮร์รี่เคนอ๋อเหมือน collab กับอนิเมะแล้วก็ เอาอนิเมะมาเป็นฉากพื้นหลัง นะแต่เป็นบูธสีส้มเนี่ย ขอดูก่อน บูธสีส้มคือไหนวะ บูธสีส้ม ต้องมีนักเตะ3-23 คนในทีมถึงจะ boost +3ใช่ไหมเอฟเฟกต์เหมือนบูธส้มของเจลีก นะฮะเอฟเฟกต์เหมือนบูธส้มของเจลีก เฮ้ยบวก3นี่ก็เยอะนะ อารมณ์แบบเอาแมนยู3คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็โปรตุเกส3คน นะเปิดฟรี1ครั้งนะครับผมตัวนี้ นะตัวนี้เปิดฟรี1ครั้ง ยูฟ่าฟรี1ครั้งโอเค โอเค นะไว้ก่อน เปิดฟรีไว้ก่อน หรือว่าจัดเลย นะครับผม หรือว่าจัดเลย ของฟรี นะของฟรี มาแต่รอบนี้งงสุดเอาจริง รอบนี้งงสุดเหมือน collab กับการ์ตูนแล้วก็ เอามาเป็นการ์ดพื้นหลัง นะ ค่อนข้างงง เดี๋ยว คืออะไรอ่ะ อ๋อ สิ่งที่ผมต้องการเอาจริงนะ สิ่งที่ผมต้องการเหมือนในพวก Steam ใน PC สิ่งที่ผมต้องการคือ ขยับนักเตะได้ โอ้โห เจมดีเนี่ย สิ่งที่ต้องการเลยนะครับผม โอ้โห ใน mobile มันไม่ทำ มันเพิ่งมาทำ โอ้โห สิ่งที่ต้องการจริงฮะ คืออยากเล่นตำแหน่งไหนโยกได้เลยตามสบาย นะ อยากจะเล่นปีกได้หมด โอ้โห เป็นสิ่งที่ผมต้องการมากๆนะ ซึ่งมันทำได้แค่ใน PC ใน Steam อ่ะ ในพวกคอนโซลอะนะครับผม นะ มันทำได้แค่ในคอนโซล แต่ในนี้มันทำไม่ได้ โอ้โห นี่คือสิ่งที่ต้องการเซอร์ไพรส์นะครับผม เฮ้ย รอบนี้คุณไม่ดีว่ะ เตรียมโคนามิ ชอบ นะ อินซากิเวอร์ชันนี้ ขอจัดลงทีมก่อน ปึ๊บ มัน boost ป่ะวะ ตอนนี้มัน boost อยู่ป่ะ มัน boost อยู่ไหมอะ +1อ๋อ นี่ไงเอฟเฟกต์ +1นะ ถ้าเราจะให้มันบวก เดี๋ยวนะ มันบอกว่าต้องใช้นักเตะแบบไหน ทีมชาติได้ไหม นะ อ๋อ ต้องใส่พวกที่มี Blue Lock นะครับผม Blue Lock Blue Lock เดี๋ยวนะ ก็จะมีคูโบะ ปึ๊บ แล้วก็จะมาดู อ๋อ อ๋อ เข้าใจ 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 ต้องใส่การ์ดที่เป็นการ์ด Blue Lock นะครับผม พูดถูกปะ นะ โอเค Blue Lock เนี่ย ใช่ใช่มันเป็นบอก มันเป็นท้ายแบบ Blue Lock นะครับผม Blue Lock Blue Lock นะ อย่างน้อยมีในทีม3คน อย่างน้อยต้องมีในทีม3คนถึงจะ boost เต็มที่ นะฮะ ถึงจะ boost เต็มที่ คู่บวกก็ boost 2เหมือนกัน เต็มที่บวก3นะ ต้องดู stat ว่ามันขึ้นเยอะแค่ไหนนะครับผม แต่การ์ดก็ค่อนข้างสวยนะ นะ Blue Lock อินซากิ เอาแนวการ์ตูนนะครับผม นะ เอาแนวการ์ตูน คูโบะ นะ ของฟรี2ตัวนี้ นะ โอเค ของฟรีเอาหมดอยู่แล้วนะครับผม ของฟรีเอาหมดอยู่แล้วนะ ของฟรีเอาหมดอยู่แล้ว มา อัพค่าพลังอินซากิดีกว่า นะ อัพค่าพลังอินซากิ ต้องเปิดว่ะ เอาจริงนะ ผมต้องเปิดอีกอันนึงอ่ะ เพื่อให้มัน boost 3อ่ะ เอาจริงๆ ต้องเปิด ต้องเปิด นะ ต้องเปิด มันสามารถหาดีปะวะ แต่ยังไงก็ต้องเปิดแหละ นะ จะได้ใครก่อน จะได้ใครก่อน นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะได้ใครก่อน บาเยิร์นวะ อ๋อคิมมิก คิมมิก โอเคแต่ผมสั้นแล้วเหรอ ไม่นะแล้วทำไมผมสั้นนะ แล้วทำไมผมสั้นนะ เอ๊ะ ผมสั้นแล้วเหรอคิมมิก นะฮะโอเคเป็นบูทสีส้มนะครับผมพวก Blue Lock นะครับผม Blue Lock จะเป็นสีส้มนะฮะ โอเคมา เอาคิมมิกมาลงสนาม แล้วก็ลองอัพค่าพลังอินซากิ นะของกลางใช่ไหมสามารถลากลงได้เลยปะ ได้นี่แหละผมต้องการอย่างนี้แหละจริงๆผมก็ เนี่ยอยากได้แบบนี้จริงนะ มันลากได้สวยเลย นะฮะคิมมิก บูทขึ้น3ป่ะวะ ขึ้น3ไหม ขึ้น3หรือเปล่าน่าจะ3นั่นแหละ นี่ไงเอฟเฟกต์เต็มแล้วนะครับผมขึ้น3มาอัพค่าพลังอินซากิดีกว่านะครับผม รับฟรีแล้วก็อัพค่าพลังอินซากิ นะเลเวล สวยๆเลยนะครับผม ใช้เยอะป่ะวะก็ไม่เยอะเท่าไหร่ พอดีพอดี นะก็ดีเหมือนกันนะมีเจกมาอย่างนี้จะได้ใช้หน่อย นะปกติไม่ค่อยได้ใช้สูตรเหรอ เดี๋ยวดูในเพจฮับก่อนว่าอัปเดตมาหรือยังผมว่ายังว่ะมันใหม่เกินนะจริงๆเนี่ยมันโคตรใหม่เลยอะนะ ถ้ายังก็ auto ไปก่อนเอาจริง นะถ้ายังก็ auto ไปก่อน เพราะมันยังรีได้ปะวะ นะ เดี๋ยวนะมันยังรีได้ฟรีปะวะเผื่อแบบ อัพพลาด เผื่อพลาด เดี๋ยว เอ้าทำไมขึ้น101เอ้าทำไมขึ้น101หรือว่ามันได้จากนั้นด้วย ไม่น่าเกี่ยวมั้ง ไม่น่าเกี่ยวมั้ง ขึ้น101วะ เกี่ยวปะวะ ว่าไม่น่าเกี่ยว มัน101ได้ไงวะเปลี่ยน stat ใหม่เหรอ เอฟเฟกต์บวก2ปกติ นะ ball control เลี้ยงบอลบวก2เอ๊ะทำไม ขึ้นคอสตากุต้าขึ้น101 101 101เอ้ยบวก4อ๋อถูกแล้วถูกแล้วบวก4ถูกแล้ว นะ บวก4เอ๊ะทำไมขึ้น101วันนี้บวก5ว่ะ stamina บวก5นะครับผมช่างมันนะเมื่อกี้ทำอะไรนะอาจจะลองรี ว่าฟรีอยู่หรือเปล่า นะฮะ ปึ๊บอ่ะโอ้โห400,000ไม่ฟรีแล้วว่ะหมดแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรอิซากิอัพ auto ไปก่อนนะครับผม auto ไปก่อน น่าจะไม่ผิดพลาดมาก93โอ้โห จริงมันก็ไม่ได้เยอะนะ93 93ไม่ได้เยอะแต่ถ้ารวม boost เนี่ยมันจะขึ้นเท่าไหร่นี่ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เกมรุก94เลยว่ะอู้จบสกอร์9โอ้โหนั่นยิงอ่ะ เฮ้ยดีนะเนี่ยเอาจริงอุปกรณ์ไม่ได้เยอะแต่เชี่ย ของจริงอยู่นะ เฮ้ยโกเหรอเอาออกดิ โกใส่อะไรดีวะเนี่ยเกมรับ aerial จ่ายบอลเอาจ่ายบอลดีกว่านะครับผม ไป เอาตามนี้นะฮะ ถ้ามันลงสนามมันจะได้เท่าไหร่ อันนี้ไม่รู้98เชี่ย boost ขึ้น4ว่ะ boost ขึ้น4ว่ะ เนี่ย boost ขึ้น4เกมรุก โอ้โหเกมรุก100โอ้โหเกมรุก100น่าจะมี booster ด้วย แล้วก็ลงทีมด้วย นะฮะ booster บวก3ก็คือเกมรุก ball control จบสกอร์แล้วก็ speed ต้น นะบวก3 อินซากิ ของจริงว่ะ ของจริงว่ะเกมรุก โอ้โหบวก3ถ้าเกมรุกบวก3ถ้าเกมรุกบวก3จัดลงทีมบวก2มันไม่น่าถึง100ปะ ไม่น่าถึง100เดี๋ยวต้องจับออกก่อน เป็นตัวก่อนนะครับผม อินซากิ94 94เกมรุก9เขาไม่ค่อยเข้าใจว่ะตัวนี้ ถ้าจัดลงทีมมัน boost บวก2ไม่ใช่เหรอวะใช่ไหม ถ้าลงทีมอย่างเงี้ยมัน boost ปกติอ่ะมัน boost อัตโนมัติอ่ะบวก2เนี่ยมันบวก2ใช่ บวกทีละ2อินซากิไปไกลว่ะ อินซากิไปไกลว่ะ นะ มัน boost ไปถึงเพื่อนเหรอ เกมรุก100หรือวะ ถ้า boost บวก2มันก็น่าจะอยู่ประมาณ99นะ บวก2มา3มัน5ก็จะอยู่ประมาณ99แต่มันขึ้น100ได้วะ นะเอฟเฟกต์มันต้องแบบไหนวะเนี่ย นี่มันบอก max บวก3ก็เริ่มไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับผม โอเค พูดแต่เกมรุก100นี่คือหาช่องโคตรดีเลยนะ เนี่ย หาช่องโคตรดีเลยนะ ball control 77ขึ้น5ว่ะ ขึ้น5แต่เกมรุกขึ้น6นะครับผมนะ ball control ขึ้น5แต่เกมรุกขึ้น6นะเป็น100ส่งสั้น ส่งสั้นไม่น่าเกี่ยว จบสกอร์95ว่าขึ้น5ขึ้น5แต่มีแค่เกมรุกที่ขึ้น6นะครับอาจจะมี boost อะไรสักอย่างที่ นะก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันลูกโหม่งได้ เชี่ยไม่คมมันโอ speed ต้น96เชี่ยดีนะเนี่ย เอาจริงนะตัวหลักได้สบายๆอ่ะถ้าใครไม่ติดเรื่องครองบอลจ่ายบอลอย่างเงี้ยรอยิงหาช่องจบสกอร์โอ้โหเชี่ยโหดนะเนี่ย เอฟเฟกต์ไม่มีอะไรมากแค่ใส่การ์ด Blue Lock นะครับผม Blue Lock นะใส่การ์ด Blue Lock ให้ครบ3ตัวก็ได้แล้วก็ boost ขึ้น3แล้วนะครับผม เพิ่ม skill ได้ด้วยนะลูกโหม่งเฮ้ยดีเลยเนี่ยของฟรีที่โคตรดีเลยว่ะนะเป็นของฟรีที่โคตรดี คิมมิกอย่างเงี้ยโอ้ถ้าคิมมิกตัน100นี่คือ ก็คือตัวหลักยาวๆเลยนะเนี่ย นะฮะ คูโบแต่คูโบไม่น่าถึง นะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ รับฟรีแล้วก็อัพค่าพลังนะครับผม Inzaghi Blue Lock แล้วกันเป็นการ์ด Blue Lock นะเป็นการ์ด Blue Lock โอเค ประมาณนี้ยังไงก็เดี๋ยวนะ <laughs> ยังไม่ได้เช็คอีเวนต์ นะอีเวนต์ต้องมีพิเศษแน่นอน ยังไม่ได้เช็คอีเวนต์อันนี้ดูแล้วดูหมดแล้ว ยูฟ่าเหรอ พวกฟีเจอร์เขียวเหรอเดี๋ยวค่อยเปิดแน่ๆแหละนะตอนนี้ตื่นเต้นกับไอ้พวกนี้ก่อน <laughs> ไอ้พวก booster สีส้มของฟรีอยู่ นะอีเวนต์แจกทอง แจกทอง มันเก่าปะเนี่ยเอาเน้นใหม่อยู่นี่ อันนี้50ทอง50ทอง อ้าวแค่นี้ <laughs> อันเดียวนะแต่มีอีเวนต์แล้วก็ AI เล่นกับ AI 20 วันหู อ๋อโอ้ไม่ครบว่ะ ได้แค่3ได้แค่3เปิดการ์ด Blue Lock ฟรี3ครั้งแต่ Blue Lock มันก็มีหลายตัวนะเอาจริง นะ แล้วก็ตัวนี้เปิด วาย เปิดฟีเจอร์เขียว เพราะฟีเจอร์ม่วงเนี่ยมันก็มีฟรีของมันอยู่แล้ว นะมันก็มีฟรีของมันอยู่แล้ว นะโอเคหมดแล้วนะครับผมถือว่าเจียมอยู่ นะถือว่าดีถือว่าดี นะมีอะไรใหม่อีกไหมไม่น่ามีแล้ว นะที่ชอบสุดนะ นี่เลยนะครับผมนี่เลย ชอบตรงนี้จริงๆนะครับผมนั่นคือจริงๆก็คือบางตำแหน่งอ่ะมันอยู่ในจุดที่เราไม่ได้ต้องการไงบางทีก็สูงไปบางทีก็ต่ำไปเราอยากเลือกเองแล้วก็ลากไปเลยกลางรุกกลางรับได้หมดเปลี่ยนตำแหน่งได้เล่นปีกยืนได้สบายๆนะครับผมจะยืนแบบกองหลังแบบทั้งหมดเลยก็ได้นะจริง เนี่ย แบบเนี้ยก็ได้ นะครับผมแต่ไม่ดีกว่า เดี๋ยวนะถ้าผมกดออกมันผมต้องไปจัดใหม่ปะเนี่ย มันเริ่มมั่วแล้วเมื่อกี้โอ้โหชิบหายแล้ว นะครับผม หายแล้ว โอเค มันจะหายปะวะ นะผมไปลากซะมั่วเชียว หายเปล่าโอเคกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็สามารถทำใหม่ได้นะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยเจียมว่า ไม่ได้แบบขึ้นเยอะเกินอยู่ประมาณเนี้ยดี นะครับผมดีกระจูก็ลงมาอีกนิดหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยเจียมนะ นะครับผมเจียมอยู่นะถ้าใครอยากเล่นปีกก็เอานี่มาลากลงมานะเป็นหน้าต่ำแล้วก็เปลี่ยนได้นะครับผมนะตรงนี้หน้าต่ำเหรอ ถ้าเป็นหน้าต่ำอ่ะสามารถเปลี่ยนได้ปะเป็นปีกได้ปะก็ได้นะมันเปลี่ยนได้หมดแหละนี่ไง นะมันเปลี่ยนได้มันเปลี่ยนได้สบายๆชิวๆนะก็ชอบชอบชอบนะตรงนี้ชอบมาก สิ่งที่เราคอย <laughs> สิ่งที่เราคอยนะครับผมเป็นสิ่งที่เราคอย นะ มันไม่ยอมเปลี่ยนให้ปะ ต้องกดโอเคก่อนแล้วก็ไปเปลี่ยนเอง นะโอเค นะเข้าตำแหน่งเดิมพนม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.